สีจิ้นผิงเตรียมมอบวัคซีนโควิด-19 ให้แก่ทั่วโลกจำนวน 2,000 ล้านโดสภายในปีนี้ สำนักข่าว CCTV ของทางการจีนรายงานว่าประธานาธิบดีสีจิ้นผิงได้ประกาศในวันนี้ว่าจีนจะมุ่งมั่นภาคเพียรเพื่อจัดส่งวัคซีนต้านโควิด-19 จำนวน 2,000 ล้านโดสให้แก่ประเทศต่างๆทั่วโลกภายในปี 2021 นี้ โดยประธานาธิบดีสีจิ้นผิงได้ส่งสารไปยังเวทีประชุมเพื่อความร่วมมือระหว่างประเทศเรื่องวัคซีนในการต่อสู้โควิด-19 และนอกจากนี้จีนจะบริจาคเงินอีกจำนวน 100 ล้านดอลลาร์ให้แก่โครงการโคแวคซึ่งเป็นโครงการกระจายวัคซีนให้แก่ทั่วโลกโดยเฉพาะอย่างยิ่งบรรดาประเทศกำลังพัฒนานอกจากนี้แล้วจีนยังได้จัดส่งวัคซีนจำนวนกว่า 770 ล้านโดสให้แก่ประเทศต่างๆทั่วโลกไปแล้วนอกจากจีนจะเป็นสายการผลิตหลักของวัคซีนซีโนแวคแล้วจีนยังมีหุ้นส่วนอีกไม่ว่าจะเป็นอินโดนีเซียบราซิลตุรกีมาเลเซียและอียิปต์ก็จะเข้าร่วมในการผลิตวัคซีนเหล่านี้ด้วย นอกจากนี้แล้วในอนาคตอันใกล้นี้ซีโนแวคกำลังทดลองวัคซีนเวอร์ชันใหม่ซึ่งเป็นการรวมกันของวัคซีน2บริษัทเพื่อต่อสู้กับการกลายพันธุ์ของไวรัสเดลต้าและสายพันธุ์แกมมา ทั้งนี้แล้วเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาระหว่างการประชุมฉุกเฉินทางออนไลน์ในระดับประมุขแห่งรัฐและรัฐบาลของกลุ่มความร่วมมือทางเศรษฐกิจในเอเชียแปซิฟิกหรือว่าเอเปกประธานาธิบดีสีจิ้นผิงได้สัญญาจะให้ความช่วยเหลือคิดเป็นมูลค่า 3,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐแก่ประเทศกำลังพัฒนาต่างๆในการต่อสู้กับโควิด-19 โดยงบประมาณก้อนนี้พุ่งเป้าไปที่การให้ความช่วยเหลือบรรดาชาติกำลังพัฒนาเพื่อให้ฟื้นตัวจากผลกระทบทางสังคมและเศรษฐกิจความเคลื่อนไหวดังกล่าวมีขึ้นหลังจากที่ทางฝ่ายของสหรัฐนำโดยประธานาธิบดีโจไบเดนได้ประกาศก่อนหน้านี้ว่าสหรัฐได้บริจาควัคซีนจำนวน 100 ล้านโดสให้แก่ประเทศต่างๆแล้วนอกจากนี้แล้วรัฐบาลวอชิงตันจะเริ่มจัดส่งวัคซีนของไฟเซอร์เพิ่มเติมอีก 600 ล้านโดสไปให้แก่ประเทศที่มีรายได้ต่ำอีก 100 ประเทศตามที่สัญญาไว้ก่อนหน้านี้